ครับพี่น้องโอ้นี่ดอกตุ้มครับนี่นี่นี่อย่างงามครับพี่น้องนี่ สุดยอด นี่นี่ครับ
จอดครับ
ดอกตุ้มอย่างงามเลย เอาเอาพอได้ตีนก่อนได้ตีนมาก่อน โอ้
สุดยอดครับ
นี่ครับพี่น้องโอ้นี่ครับนี่นี่นี่โอ้อยู่ใต้ใบไม้ครับพี่น้องเอ้ย ดอกตุ้มกำลังงามเลยครับนี่ นี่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 เอ้ย
ทำงานเลย
สุดยอดเลยครับพี่น้องเลยนี่ครับโอ้นี่ครับนี่อยู่ใต้ใบไม้ครับ เห็ดไข่ ดอกสวยๆเลยครับนี่ โอ้สุดยอดเลย นี่ เห็นไหมครับโอ้แน่นอนแน่นอน อืมสุดยอดเลยโอ้เจอเห็ดปวกตับเลยครับพี่น้องนี่นี่ครับเห็ดปวกตับครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ ดอกสวยงามเลยครับ เดี๋ยวผมเงียบเอาก่อนเด้อ นี่ กำลังกำลังขึ้นครับพี่น้องเลย กำลังขึ้นกำลังขึ้น อืม อืมนี่ครับ สวยงามเลยครับ สุดยอดครับพี่น้องอืม เอาไทตะกะไทตะกะ โอ้สวยงามเลยครับ อืมเจอแล้วครับ เฮ้ย วะ ดอกตุ้มอย่างงามครับพี่น้องเลย นี่เอาถือถือถือ เอา
นี่ใครลูก
อย่ามานั่งไก่ไรพยายามยุงจิตนี่นี่ดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ดอกน้อยดอกนี่ นี่
ตัวน้อยนะ
อืมเอา เอ้ แน่นอนแน่นอนครับพี่น้องโอ้เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดมาใหม่ดูเด้อ โอ้ยดอกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับมาเฮ็ดตะไคร่ขาว ว้าย ว้าย พี่น้องเลย ของแท้ของแท้ นี่
มามา
นี่ไง
ตักตีนก่อน
นี่ ตาตีนตาตีนเออนั่นเห็นไหมครับนี่ของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่โอ้ โอ้ลูกชายอยากถือเลยเอ้า
ให้ลูกชายถือนะ
เอา ถือดีๆถือดีๆ เอา
สุดยอดครับอ
เอ้
ี
ย ของแท้ของแท้เทวานี่นะไอ้นี่อู้ครับนี่ครับพี่น้องเห็นนี่เลยครับเออนี่ครับอยู่ข้างกัน
นี่นี่นี่ โอ้ยอยากันยุง
อยู่ข้างกันครับพี่น้อง นี่
โอ
นี่เดี๋ยวเราให้แม่เก็บลูก
้
เดี๋ยวให้แม่เก็บก่อน
ให้แม่เก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหักลูก อืมของแท้เลย
โอ้ย
อืม
แม่ขึ้นขึ้นสองดอกเลยวะพี่ตะไคร้
วะ อืมสุดยอดอู้นี่ครับนี่ สวยๆครับพี่น้อง นี่ โอ้ขึ้นอยู่ข้างทางครับนี่ <laughs> โอ้นี่ครับเห็นเลยนะครับนี่ดอกตูมครับดอกตูม เหลืองอารามสวยงามเลยครับนี่ เอา ให้ไตตะกาให้แม่แม่บานสักหน่อยไม่ใช่ตะกาตะกูถัง <laughs> เจอเลยครับพี่น้องนี่ครับโอ้นี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ <laughs> ว่าปวกเต็มเลยครับพี่น้องเลย <laughs> นี่อีกอู้สองดอกครับสามดอกครับพี่น้อง อู้ดอกน้อยว่าไม่น่าเคลียร์เลยเมื่อกี้นี่ <laughs>